สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาไปดูการทำปืนหนังสติ๊กนะครับ นี่เขาก็จะเอาไม้มาประกบกันนะครับ แล้วก็ทากาวนะครับ แล้วเขาก็เขียนลงไปเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้เลื่อยนะครับเลื่อยไม้แล้วก็ขัดขัดออกครับ แล้วก็จะมาวาดรูปนะครับ เพื่อทำ ไกปืนนะครับ เออนะครับ แล้วเขาก็ได้มาลองทำไกปืนนะครับเขาก็ได้เจาะรูหรือเจาะรูเจาะรู เจาะรู เจาะรูไปทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จนะครับก็จะเอาเหล็กที่ดัดนะครับ มา ต่อเข้าไปนะครับเขาก็ได้เจาะรูแล้วก็ใส่นั้นเลยนะครับ เขาก็ได้เจาะรูเพื่อใส่น็อตตัวนี้นะครับ ก็ยึดสายเขาก็ได้เคลือบ แรกเกิดครับ แล้วก็ ลองเสร็จ มัดยางเสร็จลองมาลองกันเลยนะครับว่าจะแรงแค่ไหน โอ้ แรงมากครับทุกคนครับ แรงมากอู้